เอาละฮะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ หลังจากที่ไม่ได้ cast เกมมาหลายวัน วันนี้ก็นึกได้ว่าจะ cast เกมไร้สาระชนิดหนึ่ง <laughs> เกมไร้สาระ เอาละครับเดี๋ยวผมในรายการ SQC Cast Gaming ครับเดี๋ยวเกมไร้สาระเกมหนึ่งนะครับที่ จากทางเว็บไซต์ครับ เดี๋ยวไอ้ แล้วทำไมคิ้วมันต้องลอยออกมาด้วยวะ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ โอ้หน้ามันซึมเศร้า เกมนี้รู้สึกว่าจะเป็นประเภทแหกคุก หาวิธีแหกคุกอ๋อใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวนายบอสนะครับอยู่ชื่อเกม Escaping the Prison แน่ Escaping the Prison ครับ ครับเราจะไปเริ่มกันเลยครับ แห่ลิง เอ้ยน้อยเนาะ นี่วันนี้วันเกิดนาย ฮ่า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  โอเค นั่งตรงนั้นแหละ นี่ ฉันมีของมาให้ มีคนฝากมาเป็นเค้กใช่ไหมเพื่อน ว้าใช่เค้กนั่นมันอร่อยมาก แต่ว่าเธอคงไม่อยากจะกินมันนะ ฉันแนะนำ โอเคไปก็ละ อันนี้อะไรโอ้เค้ก เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ เค้กนี่แล้วมันมีของได้ยังไงวะ อะไรเนี่ยไฟ ตะไบ ใช่น่าจะเป็นตะไบครับตะไบแล้วนี่ Energy Drink เครื่องดื่มอะไรสักอย่างแล้วนี่ Teleporter ไม่ทราบว่าเครื่องอะไร Rocket จรวด Cell phone โทรศัพท์ ไดที่ขุด เอาเป็นอะไรดี ผมจะไล่ไปทีละอันเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปอู้ อะไรเนี่ย เซลดูผ่านทางประตู window หน้าต่าง เอาเป็นนี่หน้าต่างไว้แล้วกันได้ผลไหมคุณผู้ชมครับลุ้นลุ้น ได้ผลไหมเอ้ยได้ผลเนอะ <laughs> ได้ผล <laughs> ฟิลเลยทีเดียวโอ้ เอ๊ะทำไมมันต้องอยู่ชั้นบนสูงสุดด้วยวะเนี่ย ลองนี้ดีกว่า NRG ดิ้ง อุ๊บอุ๊บอุ๊บกินบ้าเลือดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้มันมีพลัง มหาศาล งู อ้าวเฮ้ยแรงเยอะยังกับเดอะฮัก โอ้เดินแบบชิวๆมากเลย เออ เอาพาไปไหนวะ เฮ้ย เดินแบบชิวๆมาก อ้าวแล้วไปแย่งของเขากินอีกโอ้ แล้วทำไมที่หัวมันต้องมี อะไรเขาเรียกอะไรนะ มีเส้นนี้ สูดหายใจลึกๆ อะไรอะไรอ้าว เฟล โอ้อะไรวะ อะไรเนี่ย NRG มีผลเสียคือ ดื่มมากแล้วจะทำให้หัวใจหยุดเต้น อย่างนั้นเหรอ ทำไมไม่บอกก่อน เทเลโพโต้ลองดูก่อน เครื่องย้ายเคลื่อนย้าย โอ้ยอ้าวอ้าว อ้าว fail เลยโผล่ที่ไหนไม่โผล่มาโผล่ที่สนามยิงปืน ลองนี้ rocket โอ้แย่ <laughs> ตุ้ม อ้าวอ้าวอ้าว fail แล้วกระสุนพันไหนเนี่ยมันหมุนเป็นรูปตัวอยู่ cell phone ไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากยุ่ง ไม่อยากจะยุ่ง ผมว่าอันนี้น่าจะได้ผลนะครับ cell phone เรื่องนี้บอสไม่ยุ่งครับ ไปเด้อ ได้ผลไหม ได้ผลไหม เอ้ยได้ผลลงมาที่ห้องน้ำ อะไรเนี่ย เป็นเครื่องอะไรสักอย่าง ลองดูหน่อย เป็นเครื่องล่องหน อย่างนั้นเด้อ โอ้โอ้ โหรอดไหมรอดไหมรอดไหม อ่ะแล้วตำรวจปล้นกันเอง <laughs> บ้าหรือเปล่าอ้าวอ้าว หลุดไปสุดขอบโลกเลยครับเฟลเลยทีเดียว อันนี้โคบาว ที่งัดแงะ ได้ผลไหม วิ่งดิครับวิ่งดิเอวิ่ง วิ่งดิอยู่ทำไมอีก บน อ่ะ อ้าว เฟล เอาไหมวิ่งดิเอวิ่งวิ่งเอ้ยวิ่งวิ่งไปทางล่างโอ้โหได้ผล วิ่งดิเอวิ่ง วิ่ง ขึ้นหน่อยโอ้ โห slow motion สวยมาก วิ่งดิเอวิ่งวิ่ง อ้าว มีเพลงแบบคาวบอยเลย โอ้ get ready get ready เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อ้าว fail มันต้องให้กดเร็วๆเหรอ มันต้องให้คลิกรัวๆเลยเนี่ย อ้าวถูกมาเริ่มใหม่หมดโอ้ เพลงคาวบอยอีกครั้งเตรียมพร้อม คือแปลว่าคราวนี้ต้องคลิกเร็วๆเหรอเนี่ย เตรียมพร้อมโอ้มีตำรวจมาล้อมแบบนี้จะชนะยังไงวะ โอ้โหโอ้โห คุณผู้ชม อ้าว นะครับ โอ้โห โอ้โห ผ่านแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกม Escaping The Prison เกมแนวไร้สาระชนิดหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับ โอเคครับ ผมต้องขอจบการแคสเกมไร้สาระชนิดนี้ครับและเพียงแค่เท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ SEKA TOMORO BAY BAY.